ส่วนมากสิเป็นสองตัวจ้ะ
3 งวดใช่ไหมครับ?
จ้ะ ถ้า
ท่านมาบอกเป็นตัวเลยเหรอครับผม?
ก็ลางเที่ยเพิ่นก็มาเขียนใส่กระดาษให้แล้วเราก็ซื้อเอาเลยจั่งซี้แหมจ้ะ
ปู่ศรีสุทโธเหรอครับ?
แม่น เพิ่นสิมาเขียนใส่กระดาษให้ เขียนใส่กระดาษให้แล้วก็ตื่นยามมื้อเช้ามาจำได้ตัวใดก็คือซื้อเอาตัวนั้น
โอ้
ที่ผ่านมาติ
แม่นจ้ะ
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ป๊าด กายซุมื้อบ่รู้บ่จ้า
บ่จ้ะ
ป๊า
กายซุมื้อ
เห็นแต่เห็นแต่พญานาคเพิ่นนี่แหล้วยายขี่รถ
ดโธ่ เออ
กายซุกายซุมื้อเหลียวเข้ามาอยู่แต่ว่าก็บ่ได้เข้ามาแต่ว่ามื้อนี้คิดจั่งใดบุ
ผ่าน
อือ
กำลังสิขี่รถ อั่น ซาเล้งกายแล้ว
อืม
เห็นแต่ยายนี่เลาเว้าว่าเด้ซั้นน่ะปู่ว่าซั้น
โอ้ จั่งใดจั่งคงก็เห็น
กำลังสิขี่กายก็เลยหักคอรถวับรถ เอ้า ยาย อีนี่ว่าซั้น ยายว่ามึงคิดอยากเลี้ยวมึงก็เลี้ยวเนาะว่าซั้น
บ่แม่นเพิ่น
เอ้า เพิ่นเอิ้นเข้าไปเนาะเลยว่าจั่งซี้
โอ๊ย ปู่เอิ้นมาเอาเลข โอ้ มาเอาโชค
เพิ่นเอิ้นเข้ามาก็เลยหัก
ผ่านตลอด
เออ
วับเข้ามาโลด
ก็บอกบอกว่าโอ้นั่นพญานาคอยู่หันแหมเขาเจ้าเป็นศาลาพร้อมแหมก็บ่มีผู้ใดบอกอีกบาดนี้มาพาเขามาบาดนี้
ค่ะ
ได้แล้วเลข
เข้ามาก็ขน
นั่น
เข้ามาก็ขนคิงลุกอยู่บ่เซา
ได้แล้ว
ซุเที่ยนั่นสิบ่คิดอยากจอด
บ่
แสดงว่าปู่เพิ่นสิให้หมู่เจ้าเดะนี่
อืม
บ่ บ่ บ่เคยอยากจะขี่
มันสิเป็นต่าง ๆ เลยนี่
แม่นขี่กายจั่งซี้เหลียวเห็นแต่ว่า
อืม
แต่ว่าบ่ บ่ได้ว่าสิแวแต่ว่ามื้อนี้คิดจั่งใดบุกำลังขี่กายแล้วก็เลยเบรกหักรถ้เข้ามาเลย
อืม เอ ยเพิ่นดึงจิตดึงใจเรา เพิ่นสิว่ามาเอาโชคแม้ เพิ่นสิว่า
คือพากันทุกข์กันยากแท้เพิ่นสิว่าเดะเนาะ
ขี่กายเฮ็ดหยังสิว่า
กายคุมื้อเดะ มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็กาย
อืม
เออ
แต่ว่ามื้อนี้บ่รู้ว่าเป็นหยังคือหักคอรถเข้ามา
ป๊า ด บ่แม่นเจ้าสิถูกเลขซะบ่ ฝันดีบ่คะนี่ ก่อนมานี่
ก็ อือ ยังบ่ทันได้ฝันหยัง
ใกล้มื้อพู้นแหล้วเบิกทรัพย์เอ้ยจั่งสิฝัน
แต่ว่า อั่น ปกติคนที่มากลับเมือสิฝันเดะ เพิ่นสินำบอก ผู้ลางคนบอกเป็นตัว ผู้ลางคนสิบอกปริศนา คือ
อืม
เอ๊ย
จั่งผู้มาถวาย อั่น ม้าหินอ่อนนี่ สิเอาม้าหินอ่อนมาถวายเด้อปู่ให้นำไปบอกแหน่ว่าซั้น
จ้ะ
กลับไปฝันว่าได้กุ้งตัวหนึ่งว่าซั้น สอนเอาสวิงไปตักกุ้งได้กุ้งตัวหนึ่งว่าซั้น เพิ่นได้ซื้อ19บ่มันออก 19แหม
อืม อื
เพิ่นก็ได้โคโลโคโลมา
ม
เพิ่นได้คืนมา ไททางไกลอยู่ดอกเพิ่นว่า
จ้ะ ถ้าแม่นสิให้อีหลีก็อย่าให้ไปบอกเป็นปริศนา
สิ เออ
ให้บอกให้เป็นตัวเลขตรงตรงโลด
เออ
บอกกันเป็นตัวเลขเนาะ
เพราะว่าแปลบ่เป็น
คันเพิ่นนำฝันก็คืนมาบอกแหน่เด้อ
จ้ะ
บ่หั้นเฮ็ดจั่งใดเอา
ก็
บอกเพิ่นแหม
อืม
หว่างหั้นก็เข้ามาเพิ่นก็ให้ไปจุดธูปเก้าดอกไหว้เพิ่น
เออ
บัดนี้จุดธูปเก้าดอกไหว้เพิ่นแล้วก็เลยมานั่ง เพิ่นเลยว่า ก็เลยถามเพิ่นว่า เอ้า บ่มีธูปอันนั้นเลขจูดบ่ว่าซั้น เพิ่นเลยว่ามีอยู่ว่าซั้น
อืม
ก็เลยกลับคืนไปจุดธูปเลขใหม่ขอเพิ่นใหม่
อืม
แต่ว่าบ่ได้เอาเลขธูปตัว
อ๋อ
อั่น ที่วางอยู่ข้างเทิงตัวใหญ่
เอา
เออ
เอาตัวน้อยอยู่ใต้ตารางตรงจาน
ตัวน้อย
เอ
ข้างล่าง แต่ว่าก็เห็นอยู่
อๆ ๆ แต่ว่า อั่น แปลกอยู่เนาะ บ่จั่งใดจั่งอยากเข้า
บ่รู้คือกัน
แต่เก่ามันสิถูกเดะคันเป็นจั่งซี้น่ะ คือจั่งงวดที่แล้วจื่อได้บ่ อั่น บวงสรวง เบิกทรัพย์ว่า โอปออย่าจุดเถาะเลขเพิ่นเข้าฝันบอกแล้ว 941ว่าซั้น บ่บ่บ่ว่าซั้น อยากจุดมากเลยวันนี้ไม่รู้เป็นไรอยากจุดธูปมากเลยเพิ่นว่า ให้พี่ได้จุดเถอะเพิ่นว่า
อืม
มันสิบ่หลายบ่ว่าซั้น ว้า หลายบ่หลายขอให้ได้จุดว่าซั้น เลาจุดมาได้ 478 เพิ่นพอไปมักแต่78เพิ่นว่าตรงกันเอาเลย เอาเลย เอาตัวเดียวเลย เพิ่นเลยว่าหั้นนะ
จ้ะ
มันออก48มื้อนั้น เลาสิเป็นปาฏิหาริย์แบบว่าปู่เพิ่นสิให้ มันสิ
อืม
ดึงจิตดึงใจเป็นพิเศษแหม
จ้ะ
เออ เป็นต่างต่างดอก สิบ่คือหมู่ดอก กับบังเอิญอยากมาจั่งซี้นะ กับบังเอิญอยากไปหาผู้ใดน่ะ อยากไปอยากไปนี่เลขเขาเข้าเลย
จ้ะ
มันสิเป็นดึงใจเรา
ถ้าเพิ่นเงียบเพิ่นก็สิเข้าไป
อืม
ไปบอกอีกก็ได้ดอก ถ้าแม่นฝันตรงคิวกันกับเลขธูป
เออ บ้านอยู่ไกลบ่คะนี่
นี่จ้ะบ้าน
ฮึ
แคงเรานี่แหมบ้านโนนสะอาดเรานี่
อยู่บ้าวเดียนนี่
นี่บ่
กับพ่อตู้จ้อยนี่
แม่น
โอ้ เจ้าก็อยู่ไกลไกลหนึ่งเนาะ จนว่าคือบ่มาขอเอาแต่โดน
กายซื่อๆบ่กล้าเข้ามา
แต่นั่งอยู่นี่ก็เว้าเรื่องเพิ่นนี่ก็ยังขนลุกอยู่บ่เซาอยู่
เออกายไปกายมาก็เหลียวได้แต่เหลียวมื้อนี้ก็แอนแอนพู้นพ่อพญานาคพู้นน่ะ
เออ
ก็พาเข้ามาบัดนี้
ปู่เพิ่นอยู่โพนหั้นล่ะ แต่ว่าเพิ่นจะเป็น อั่น ผมขาวตามเพิ่นเข้าฝันเนาะ เป็นผู้เฒ่าสักไม้คันเฒ่าแหม
อื
อ่า แล้วก็ผมหยิกขาว
ม
หนวดก็ขาว คิ้วก็ขาว ชุดก็ขาว บัดนี้หมอพราหมณ์เพิ่นเลยว่า
อืม
อั่น ปู่ชีปะขาวว่าซั้น เพิ่นเลยเอิ้นจั่งซั้นเนาะ ก็สิบ่แม่นอยู่บ่ เพิ่นอยู่ทางหลังเจ้าเดะ ขนคิง
บ่
เอาบ่
ลุกวาบวาบ
อัน
เออ
บ่ยากดอก ให้ปู่เลาไปเข้าฝันโลดมื้อแลง
แต่ว่าอั่น ผู้ผู้หญิงเด็กน้อยหันหน้ามาทางนี้ผัดเป็นนาคีน้อยชุดขาวบัดนี้
อือ
เพิ่นสิฟ้อนสิรำแม่หนูก็ฟ้อนเป็นบ่ต้องไปเอาผู้อื่น
อื
หนูก็ฟ้อนเป็นเพิ่นว่าเด็กน้อยประมาณอยู่
ม
ป. หนึ่ง ในฝันหั้นน่ะหม้องเจ้านั่งนี่ล่ะเพิ่นสิหันหน้ามาทางพี้
อืม
นาคีน้อยหนูเป็นนาคีน้อยเพิ่นว่าเพิ่นเข้าฝันน่ะ แต่หันไปทางนั้นเป็นปู่ชุดขาว มื้อนั้นอาจารย์โอเลามาเลาว่าปู่ชีปะขาวเพิ่นว่า แปลกอยู่เดะ
อืม
ว่าฝันเกี่ยวเลยเดะ แต่ว่าเพิ่นสินำบอกหม้องนั้นหม้องนี้หม้องนี้หม้องนั้นเพิ่นสิเพิ่นสิเป็นคนบอกเลย อืม
มื้อนั้นก็ไปหนองหานขี่รถผ่านก็นั่นเด่นนั่นเด้พ่อพญานาคผู้น้อยๆว่าปู่ตัวนั้น
อือ
ปู่ตัวนั้นแม่ปู่ตัวนั้น
ผู้ใดหลานบ่
หลานน้อย
หลานหลานนี่หลานยายเป็นอืม
เออคือบ่เอามานำ
เพิ่นไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
เพิ่นมัก อั่น เด็กน้อยคือหยัง เด็กน้อยมามันบอกเลขแม่นเออ
ติ ขี่รถผ่านนี่
มา
จั่งใด
นี่แม่น
จุดธูป
ว่าปู่
แม่นสิพา
ก็แม่น
ปู่
มาอีหลีก็ต้องเป็นวันศีลใหญ่
อ่า ลูก อั่น ในบ้านนี่น้อยน้อยกำลังหัดเว้า เพิ่นว่า จ้าปู่ จ้าปู่ว่าซั้น ฮ้วย คือเว้านำปู่เป็นให้จุดธูปแหน่นะ แกก็ไปหยิบธูปมาจุดเลขออกอีหลีแหมมื้อนั้น
อืม
เอามานำเด้อเพิ่นมักเด็กน้อยเออ
เด็กน้อยเด็ก เด็กน้อยเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็มักเด็กน้อย เพิ่น
หลานบ่ลูกสาวเจ้าบ่เจ้เจ้เจ้าชื่อเล่นชื่อหยัง
แม่น หลาน ชื่อแอนจ้ะ
เจ้แอนเนาะ อั่น ลูกสาวบ่ท้วงปู่แต่หั้นว่าติ
หลานจ้ะ
หลานชาย
โอ้หลานปู่แต่หั้นว่าติ
หลานชาย จ้ะ
เออ เพิ่นสิเห็นกันเดะเนาะ ผ่านซุมื้อเนาะค่ะ
แม่น
จ้ะ ไปหนองหานคุมื้อ
แต่ว่าก็บ่บ่ อั่น คิดสิอันนั้นจักเที่ย
เมื่อก่อนก็มา ผ่านมื้อนี้ก็มาบัดนี้บอกบอกอีกเด้บัดนี้
เพิ่นเห็นอยู่ เออ
เดี๋ยวบอกแล้วเพิ่นบ่พามาเนาะบัดนี้บอกแล้วเพิ่นนี่เลี้ยวรถเข้ามาโลด
เออ
หมาเห่ามันโอ๊ยหมาบ่ลงว่าซั่น
บ่
เดี๋ยวกูสิเว้าเองกับหมาเลยว่าจั่งซี้มาเข้ามาเดี๋ยวสิเว้ากับหมาเองเลยว่าจั่งซี้หมาบัดเห่าเซาเห่าเซาเห่าก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ
แนวทางพี่แอนจ้า
มาหาปู่เลยว่าจั่งซี้บ่เห่า
เออ
เลขธูปขอปู่กับย่า
แต่ว่าก็แปลกมื้อนี้ก็เป็นจังหวะว่าบ่ไปไสดอกมื้อนี้อยู่สวนหั้นล่ะบอกทีมงานพร้อมเดะ
ชัดบ่พี่น้อง
บ่ได้ไปไสมื้อนี้สิเข้าไปสวนหั้นล่ะว่าซั้น เพิ่นก็มาพ้อกันพอดี บ่แม่นสิถูกบ่
อันเจนุชพารวยว่าอย่าฟ้าวไปเบิกทรัพย์สิมาอยู่ว่าซั่น
เออ เออ ได้ตัวใดล่ะนี่เลขธูป
เพิ่นสะกิดเข้ามาเอ้อขนคิงลุกอยู่บ่เซา
บอกเพิ่นแหม บอกเพิ่นแหม
ได้ตัวใดได้ตัวใดเลข
มาซนคิงอยู่บ่เซา
เพิ่นมาซูนคิงอยู่บ่เซา
ตัวใดถูกเดะนี่
ได้ตัวใดบอก
ติ
แม่น
เพิ่นเด้อ
คือกันบ่ได้ตัวใด
จ้ะ อยู่ในสมุดนั่นล่ะจ้ะ อั่น
ไส
เพิ่นเขียนลงไว้หั้น
เออ เออ บาดนี้คือสิคักแท
แต่แต่ว่าเบิ่งแล้วหม้องนี้เป็นเจ็ดนี่ลงมานี่สิเป็นหนึ่งแล้วลงมาอีก
้
มันสิเห็นคู่กันแหมเจ็ดกับสามมันเป็นคู่กันเลยแหม
ตรงเลยเด้เอื้อย ตรงเลยจังเจ็ดสาม
เลข
เจ็ดกับสามคู่กันเลย
ปู่ศรีสุทโธมาบอกก็573
อ่า
อืม
อ้าว
เจ้มาจุดธูปก็ได้อิหยังนี่
อาตรงกันแล้วพี่น้อง
ว้าย ขนคิงลุก
เอายกแม่ยกแม่ตัวใดนี่
เอาแอนยก
ธูปมันได้ 737บ่กับ 731บ่
เฮ้ย คน ขนคิงลุกขึ้นหัวแล้วเดะนี่
ขนคิงลุกขึ้นเลยเด้อ
เออ
ขนคิงลุกขึ้นหัวอีกแล้วเดะนี่
บ่มันสองตัวคู่คู่กันนะ มันถือมาสองตัวคู่กันจั่งซี้น่ะเจ็ดสามเลย
โอ้ มันเป็นสองตัว
แม่น ข้างล่างจ้ะ
ข้างล่างได้นี่เจ็ดสามเลย
ข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้สิเป็นเจ็ดสาม แต่ข้างเทิงนี่สิเป็นเลขหนึ่ง ไอ้ข้างเทิงนี่เป็นเลขเจ็ด ข้างล่างนี่สิเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งกับเป็นเจ็ดตัวเดียวกันก็ได้จ้ะ
อืม
เพราะว่ามันมีขีด ขีดหางมานี่ แล้วตัวนี้ก็เป็นเลขหนึ่ง
อืม
มานี่ก็เป็นเจ็ดก็ได้
โอ้อั่น หม้องกลางนี่แม่นบ่
แม่น มันสิบัง
อ้าว คือขึ้นจั่งซั้นเลข แต่ข้างล่างคู่กันเลย
แม่นข้างล่างคู่กัน
แม่น
73 โอ๊ย
แบบนี้
บ่แม่นเพิ่นมาย้ำบ่
ข้างล่างมาแบบนี้
เอาหนักหนักโลดเป็นหยัง
โอ๊ย ปู่เอ๊ย อย่าซนคิงลูกหลานคักหลาย
อืม ปล่อยรถครับ
เจ้าขนคิงลุกบ่
อืมแม่น
อืม
แสดงว่า
ขนคิงลุกอยู่บ่เซา
เพิ่น
ปู่เพิ่นสิให้เดะนี่เออปู่เพิ่นสิให้
นี่แล่นขึ้นหัวอยู่บ่เซานี่จ้ะแขนขึ้นหัวบ่เซานี่
เออ
อย่าฝืนอย่าฝืน
ขนคิง
โอ๊ยเว้าให้ใจขึ้นนำ73พี่น้อง
เนาะ
มันสิออกบ่คอมเมนต์แหน่เด้อ มันสิออกให้เป็นตาทุ่มบ่
บ่คิดว่าสิมา อือ มาตรงกันเนาะ
อืม เพิ่นปู่ศรีสุทโธนำบอกว่า.